ไอเราก็บาปซะด้วยสิ จะสุ่มของทีจะได้ของดีๆ นี่ต้องใช้บุญเยอะซะด้วย ก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ บุญก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะ อันนี้ก็เก็บมาฟรีๆ จากโค้ดของท่านเจม อีสเตอร์ตกปลาไอริเวอร์ยาวซะเหลือเกิน อุ้ยแมวน่ารักมากเลยอะ เดี๋ยวนะ งงเลยทีนี้ เอ้ย อะไรอะ ได้อะไรอะ หมวกฟาง สเตอร์แมมมอธสีฟ้านะคะ นั่งเท่ๆ โชว์กระจก ไม่ค่อยอยากจะได้สักเท่าไหร่ สายรุ้งโซดา ว่าสั้น ว่าไง โอ้โห ดูทีนี่ อิ่มไปจนถึงชาติหน้าเลย คุณพี่หลอดใหญ่ซะเหลือเกิน นี่หวานแหววจังเลยเสื้อผ้า น่ารัก ไป ห้าฟองนะ อุ๊ย รถ ซุปเปอร์คาร์ ยู เอ็น ชินวู วะสั้น ป้ายทะเบียนรถ ใครจะไปซื้อหวยก็มาซื้อได้นะ เลขที่ออก ยู เอ็น ชินวู อุ้ย มีปีกด้วย อุ้ย ปีกแมงกะบี้ รู้จักไหมแมงกะบี้อ่ะ ก็ผีเสื้อแหละ แมงกะบี้ อ่ะ ไม่เข้าใจ บางคนก็ไม่เข้าใจ อุ๊ย สุนัขจิ้งจอก อุ๊ย อลังการมาก อยากได้จังเลย อันนี้มาธีมแบบสายจีนครับ โอ้โห อะไรเนี่ย คับจอไปหมดแล้ว จอยังว่าใหญ่ยังไม่สู้ความอลังการจากชุดเธอ มีหน้าด้วยอ่ะ หน้านี้ได้เห็นหรือยัง อุ้ย หน้า ดูนี่สิ หน้าอย่างเฟี้ยว อะไรเนี่ย เนี่ย มีตราด้วย ตราประทับเบาๆ แก้วน้ำ เอาสักอย่างเถอะ อย่างน้อยไอ้ที่เราสุ่มไปทั้งหมดนี่มันก็ได้สักอันหนึ่งแหละ ที่ไม่ใช่หมวกอันนั้นแค่อันเดียว เตียงอะ เนี่ย ทิ้งๆขว้างๆ ไอ้นี่ชักจะโมโหใหญ่เลย ไม่ค่อยจะได้อะไร นี่ขว้างสุดเลย ไม่ค่อยได้ใช่ไหม นี่ โห ชุดนอนคุณพี่ ชุดนอน เดี๋ยวนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อุ้ย เข้าเกมมาดูคนรักกัน คนโสดไม่ถูกใจสิ่งนี้ ปีกนะ ปีกบางเฉียบ บางกว่าผ้าอนามัยก็ปีกนี่แหละ โอ้โห พระเจ้า ได้รองเท้าซะด้วย แถมวิบวับวิบวับ อะไรเนี่ย อยากได้แค่รองเท้าวิบวับ สีขาวแบบขาวล้วนได้ไหม ทำไมต้องมีตีนหมาด้วยอะ <laughs> ประทับมาทำไมตีนหมาอะ สิบลูกนะ อีสเตอร์ลูกบอลภูมิทัศน์อมตะ ทำไมชื่อมันยาวจังเนี่ย ทำไมต้องตั้งชื่อยาวๆแบบ เอ้ย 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 ยืนดีๆไม่ได้เลยไง <laughs> เกือบจะหล่อแล้วเชียว ทำไมไม่ให้มันยืนดีๆบ้างอะ โอ้ย เขียวนะ ธรรมชาตินะ มีหน้าไหมอะ ไม่มี โอ้ย ลูกบอลอมตะ ชเวฟ รองเท้า อีกละ รองเท้า เปิดร้านขายรองเท้าได้เลย อีสเตอร์รูนี่ อู้ สีขาวบริสุทธิ์ อี้ น่ารัก สวย อลังการเวอร์ อลังการแบบเรียบง่าย อุ้ย แจ็คฟรอส ธีมหิมะ ไปเลย เรียบร้อย ขาวบริสุทธิ์ อ่ะ มีตรงมีเต้นอะไรเนี่ย นี่มันไข่อะไรอะ ชวบ ชวบ อาชึบ อาชึบ มาพอกหน้าพอกตากระดักสี่ ได้เวลาจีหอย อะดึง ดึง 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 อะโจ อะเจ อะจะ อะโจ ท่าเลย <laughs> น่าจะมีเพลงด้วยเนาะ มีเอฟเฟกต์เพลงขึ้นมา อู้หู ชุดนักเต้นนะ ตัวหนูหรืออะไร ไม่รู้อะ ไป ชิป ชิปปิ๋งเลยอะ ชิปปิ๋ง เข้มชิปปิ๋ง ลูกลิ้นจี่แสนหวาน นี่เด็ดมาชิมซะหน่อย อือหือ เปรี้ยวชิบหายเลย อุ้ย มีผู้ยงผู้หญิงด้วย อ่ะ เอาให้ผู้หญิงกิน เฮ้ย คุณพี่ทำไมมันเค็มจัง เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย น่าหมั่นไส้ เจ้าบ้า มีปีกด้วยอ่ะ โห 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 ไปต่ออ่ะ เรายังมีหวัง มาอีกแล้วธีมหิมะ กับหมีขั้วโลกและแมวน้ำอุ๋งอุ๋ง มีเพนกวินด้วย ดูไอตัวนี่สิ มันน่ารัก แต่ทุกคนไม่ค่อยจะใส่ใจมันสักเท่าไหร่ เพราะตัวมันเล็กมาก แต่ฉันก็เห็นนะ นี่ตัวนี้ เจ้าแมวน้ำ ทั้งหมดนี่ ไอเจ้าตัวแมวน้ำตัวเล็ก อันนี้น่ารักสุดแล้ว อู้ เสื้อ เออ สมน้ำหน้า เดินดีๆไม่เดิน อ้าว กลายเป็นผู้หญิงเฉยเลย มันเหมือนจะเป็นเสื้อคู่อะทุกคน ถ้าเราใกล้กันแล้วแบบมันจะมีเอฟเฟกต์คู่แบบนี้หรือเปล่า เคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่ง มันมาแบบธีมคู่แบบนี้เลย ซึ่งเกมอันนี้ก็อัปเดตไปเยอะแล้ว อัปเดตไปไกลมากเลยทีเดียว ไอ้เราก็ไม่ได้เล่นน่ะ เข้ามาทีนี่แบบโอ้โห มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยอะ อ่างอาบน้ำเหมือนเคยเห็นอะไร อ่างอาบน้ำนะ ชุดอาบน้ำ ดูนี่สิชุดอาบน้ำ คนออกแบบชุดอาบน้ำ อุ้ย มันน่านอนจังเลย เสื้อ มีหน้าไหม ไม่มี เครื่องดื่ม ไป ฝนตกลงในใจ ดูเสื้อสิ มันจะเป็นเอฟเฟกต์คู่ไหม มาอีกแล้ว เติมเน็ตมาดูคนรักกันอีกแล้ว หวานแหววซะเหลือเกิน ไม่ชอบหน้าผู้หญิงมากเลยอะเมื่อกี้ หน้าผู้หญิงสวยมากเลยอะ ดูหน้าผู้ชายสิ นี่หน้าผู้ชายก็สวยอะ แต่เราจะได้หรือเปล่า หอยเชลล์ อันนี้ก็เป็นเสื้อแบบเสื้อคู่อีกแล้วนะ ธีมคู่อีกแล้ว Easter Bubble เดี๋ยวนี้อลังการซะเหลือเกิน ไป ไม่มีหน้าใช่ไหม อยากได้หน้ามากเลยอ่ะ เบื่อหน้าอันเก่าเลย อยากได้หน้าใหม่มากเลย โอ้โห ฮะ มาอีกแล้ว ทรงบาลาชูลาชู โอ้ย แต่ละท่านี่แบบ อะไรครับเนี่ย น่ะ อันจะเป็นคู่ไหม ไม่คู่นะ เฮ้ย นี่เหมือนจะคู่เลยอะ มันจับอะไรอะ จับดอกไม้เหรอ ดึงดอกไม้เล่น เหมือนคนเหงาเลย คนเหงาก็งี้แหละ ไม่มีอะไรทำก็ดึงดอกไม้เล่น หมดแล้ว จะหมดแล้วนะ ขอสักชุดเถอะ โอ้ รถอะไรเนี่ย แปลกตาจังเลย รถกระต่ายบินเหรอ ปีกนะ ปีกมุงมิงมากเลย เขาปะ ว่าแล้วต้องเขา เธอมีเขา ฉันก็ต้องไป ปลาฉลาม อะไร อะไรอะ ท่าอะไรอะ เฮ้ย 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 ตกใจหมด ไอ้เราก็ตกใจด้วย อ๋อ เหมือนมันกดตัวเขี้ยวอันนี้ปะ ถ้ากดโดนเขี้ยวอะไรสักอย่าง ตัวฉลามมันก็จะงับลง ฉลามบ้ากินคน <laughs> ชื่ออันนี้นะ ชื่อไอ้บัลลังก์ตัวนั้นนะ ไม่แต่งงานเวอร์วังอลังการทั้งนั้นเลย ไอ้เราได้แค่มองแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ มาอีกแล้ว เหมือนจะเป็นธีมคู่อีกแล้ว มาเต้นรำปะเนี่ยรอบนี้ เอ้า ทำไมมันไปตรงขอบนั่นน่ะ ทำไมไม่มาตรงกลางอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไร ฮะ หมดแล้ว จะหมดแล้ว เอ้ย มีปีกด้วย ปีกสวย จัดไป จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว เพนกวิน เอา <laughs> ไม่ใช่เพนกวินนี่ ไอเจ้านกกระจอกสูงสูง ไม่มีปีกนะ แถมลูกนกกระจอกมาด้วย ลูกน้อย ลูกอ่อน รองเท้าเจ็ดวัน ทำไมได้แต่รองเท้าเนี่ย สุดท้ายแล้ว สุดท้ายท้ายสุด สะสมมาตั้งหลายเดือนเพื่อมาเปิดหารองเท้า ว่าไงจ๊ะ เจ้าชาย เออ อุ๊ย ลาพันเซล ตกใจหมด ลาพันเชลเมื่อกี้ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย